หลายๆคนอาจคิดว่าการวัดสายตาดูเพียงแค่ความชัดหรือไม่ชัด แต่ที่ Occura นั้นเราเข้าไปถึงแก่นของปัญหาสายตา ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพตาที่กระทบต่อการมองเห็น หรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตาที่กระทบต่อการโฟกัสและการเห็นของเราครับ บริการ Personalized Optometry Service ของ Occura นะคะจะมีการพูดคุยกับลูกค้าเพื่อค้นหาปัญหาที่แท้จริงนะครับ มีการตรวจวัดสายตาและคัดกรองโรคตาที่อาจกระทบต่อการมองเห็น ต่อมาเราค่อยมาดูว่ากล้ามเนื้อตาแข็งแรงพอไหมนะครับ แล้วก็ดูว่าระบบประสาทกับกล้ามเนื้อตาเนี่ยประสานกันได้ดีไหม พอเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ เราก็ค้นหา Customize Solution ให้ลูกค้าแต่ละท่านนะครับ รวมถึงการออกแบบเลนส์ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้น หรือบางครั้งจ่ายแว่นอย่างเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องมีการทำ Vision Training เพิ่มเติมด้วย หรือในบางเคสที่ตาแห้ง อาจจะต้องมีการหยอดน้ำตาเทียมเพิ่ม ควบคู่กับแว่นตาที่ดีครับ เราเชื่อว่าการมองเห็นที่ดีไม่ใช่แค่ความคมชัดเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการดูแลสุขภาพตาและกล้ามเนื้อตาอย่างครบวงจรครับ